แหมวันนี้ยืนชิลเลยพี่
ธรรมดาน้อง
พี่พี่ผมมีคำถามมาถามหน่อยได้ไหม
ได้ดิถามอะไรพี่ตอบได้หมดอ่ะ
อย่างภาษาอังกฤษนี่พี่พอจะได้ปะ
โหภาษาอังกฤษนี่สบายเกรดสี่สองตัว
ชิลเลยใช่ไหม
ชิลที่ไทยและสวีเดน
<laughs> เก่งไปเก่งซะแล้ว
แน่นอน
นะอ่ะขอขอถามแป๊บนึงนะพี่ พอได้ใช่ไหมภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม
ได้ได้แน่นอน
ผมถามนิดนึงนะอย่างอย่างมีดนี่ภาษาอังกฤษอะไรพี่
มีดเนี่ยสบายเลยอีโต้เอ้ย
เออ แล้วอย่างชุดชั้นในอ่ะ
วาโก้เอ้ย
เออ แล้วเตาอ่ะ
อังโล
เอ้ยผมเก่งแล้วด้วยแล้วอย่างสีเหลืองนี่คืออะไรพี่
ธรรมดา สีเหลืองต้องนี่เล
อ๋อนี่เหรอ
ย เครื่องพ่นยาสีเหลืองจากทาง Dragonfly ครับตัวนี้แรงจัด สิบสี่จุดเก้า บาร์นะครับจัดเต็มแรงคูณสอง
โอ้โห
เป็นไง
สีสีสวยนะเนี่ยพี่
สีเหลืองสวยงามเลยครับนี่
เฮ้ยตัวนี้
print screen มาให้ด้วย
แล้วตัวนี้ผมได้ข่าวว่าเขาอัปเกรดมาแล้วพี่ใช่ไหม
โอ้ตัวนี้นะอัปเกรดใหม่นะครับผมอัปเกรดอะไรอยากรู้ป่ะ
อยากรู้อยากรู้พี่
แน่นอนอัปเกรดตัวนี้ผมแบตลูกใหญ่กว่าเดิม สิบสองโวลต์ สิบสอง แอมป์เดี๋ยววันนี้แกะให้ดูครับผมไปดูพร้อมกันเลยครับ นี่เลย
นี่โห
ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มคู่ด้วยของทาง Dragonfly แบบนี้เลยนี่
สิบสี่จุดเก้าบาร์ใช่ไหมครับ
จัดเต็มเน้นๆยี่สิบห้าถังสามสิบถังใช้จนเหนื่อยบอกเลยว่าใช้จนเหนื่อยครับนะ
โอ้แน่นอนอ่ะ โอ้นี่นี่นี่ใช่ไหมพี่ตัวที่เขาบอกว่าอัปเกรด
และตัวนี้ทีเด็ด ใช่ตัวนี้อัปเกรดทีเด็ดเลยคือตัวนี้นะครับผมแบตลูกใหญ่กว่าเดิมนะครับมาดูกันใกล้ๆนี่เลยครับ
อ่า
สิบสองโวลต์ สิบสอง แอมป์และใช้กันยาวๆนะครับชาร์จที่หนึ่ง
ลูกเบลเลอร์
ลูกใหญ่ อัปเกรดใหม่ตัวใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
อืม
ที่แบตอยู่ข้างล่างผมว่าแบตลูกใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่ตัวนี้ปกติอยู่ข้างๆนะตัวนี้มันใส่ไม่ได้นะครับผมเราเลยมาไว้ตรงข้างล่างนั่นเองอ่า
อืม อ่ารุ่นนี้อยู่ใต้ถัง
ใต้ถังใต้ถังใช่ครับผม
อืม โอ้พี่แล้วอย่างของแถมนี่เขายังจัดเต็มให้เหมือนเดิมไหมเนี่ย
โอ้โหก็รู้กันอยู่น้องของแถมนะผม Dragonfly ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายสะพายบ่าคู่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้ข้างในเราแถมไปให้ด้วยมาพร้อมก้านสแตนเลสอย่างดีสามารถยืดได้นั่นเองครับและไม่พอเท่านั้นมือจับแบบด้ามนะครับผมเราก็แถมไปให้ด้วยและสามารถล็อกได้ด้วยนะผมไม่เปลืองแรงแน่นอนอ่าไม่พอเท่านั้นนะผมเราให้หัวพ่นไปถึงห้าหัวครับลูกค้านะสามารถเลือกใช้กันได้เลยตามความต้องการของลูกค้านะครับนี่จัดเต็มแน่นอนนะผมสำหรับเครื่องพ่นยาสีเหลืองจากทาง Dragonfly ยี่สิบ ลิตรนะครับใครสนใจตะกร้าอยู่ซ้ายล่างครับผมนี่เลย น้อง น้อง
นะพี่
พี่ พี่ขายจบแล้วน้อง
เอาเหรอ
<laughs> จบแล้ว
อ๋อโอเค
โอเคนะไปไปไป
อ๋อเดี๋ยวผมไปซื้อเดี๋ยวผมไปซื้อเดี๋ยวเรากลับบ้านอาบน้ำก่อน
โอเคโอเค กลับบ้านน้อง
อ่า
Dragonfly อุปกรณ์การเกษตรต้อง Dragonfly